สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องรจนาลำเพลิน Official นะคะ บอดกับสอกกำลัง อุ้ยหามเอ้ยโอ้ย ขนาดคนเว้ามวนๆเลยให้เว้าบ่ม่วนอย่าเพิ่งเอาบองปลาแดกมาแจกนะมื้อนี้เออเฮ็ดมาไล่ให้น้องนำแหน่เด้ออะไรลูก เอาคือยิ้มปุยๆแท้
ฮ้อน
สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินบอกเจ้าแม่ธรณี
อืมบอกเจ้าแม่ธรณีลำเพลินร้องทำไม
ก็ก็บอกพระเจ้าว่าจะจอดตรงนี้เด้อเนี่ยพระเจ้าจอดเขาออกก็ได้
โอ้ไปสั่นไปสัมภาษณ์เอ้าบ้านเราก็มีสระหน้าบ้านฟ้าคือฮ้อนคักแท้
แหน่พ่อใหญ่หยุดไปตำแดนได้ไปไส
ไปแต่ได้ไปอาบน้ำบ่ยาย
โอ้ยจัก ยังอยู่สภาพเก่าอยู่ไทยกู
เอาสิเฮ็ดจั่งใดงานบ่แล้วอุ้ยอย่าย่างมันคนไปอยู่พุ่นไปเบิ่งเลยย่างไปเบิ่งเลยไปนี่เด็กคือบ่จองแม่เอาไปถ้าพ่อนำแน่เอาไว้แม่นำไปสั่งไว้ไปสองอันไป
อาจารย์โชคขอถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปนะครับ โอ้ย จะเป็นวาสนาดีแล้วแม่เนาะมีลูกสาวเป็นซุปเปอร์สตาร์ครับ
อาจารย์นักแต่งเพลงด้วยนั่น
คุณแม่น้องอุ๋งอิ๋งครับ สุดยอด นี่คือ
อยู่หากบ่มีอ้ายบ่ฮู้สิเป็นจั่งใด อ้ายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ เมื่อยามห่างไกลหัวใจยังคงคำนึง
ขอบคุณบ้านฮักโจยมนิ่งครับเนี่ย
ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งก็เหงาเศร้าซึมบ่คิดถึงอ้ายยามความเหงาบดัง นั่งกอดเขาห้องไห้ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืมหากอ้ายหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอ้ายจะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องมานับแต่วันที่จากอ้ายมาต้องฟ้าส่งให้ไปเคียงข้างรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรกขอบคุณทุกกำลังใจด้วยกันละกันค่ะ ขอเสียงคนมากมวน
ฝากมาจับมือเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขึ้นเวทีมันสิบ่ได้จับมือมันสิบ่ได้เห็นใกล้ๆแบบนี้ ขอบคุณกำนันแจ๋ด้วยนะครับกำนันแจ๋อยู่ไหนล่ะกำนันแจ๋ ลูกพี่ผมก็มาครับแจ๋
ห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย เหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้อง นับแต่วันที่จากมา กับฟ้าส่งใจไปเคียงข้างรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรกอีกรอบ ห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย เหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้อง นับแต่วันที่จากมา กับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรกขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณแฟนๆทางที่กำลังรับชมไลฟ์สดด้วยครับร่วมแล้วเป็นหมื่นกว่าคน คนไหนบ่ทันได้เข้ากลุ่มนะครับรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เลยครับ อ่อนซ้อนอีสานสองรถบัสจากกทมอยู่ไสครับ ขอบคุณมากนะครับมาสองรถบัสแล้วก็นะครับจับกันนันกงอีกหนึ่งรถบัสทัวร์จากบุรีรัมย์กำลังเดินทางมาจะถึงนะครับ ขอบคุณหลายๆครับนี่โอ้ยบันหักโจยุมานิ่มสีปีลำเศร้าปีลำมีบันหักน้ำมูอยู่หรอวะ
ป้าดพ่อโจพี่ปานหักบ่
มีแล้วเนาะ
ป้าดโถ
นึกว่ามีมีแต่บันสั่งไหม เห็นหัวหน้าเขียวบันไดด้าลูกน้องบันไดก็ไม่ได้สั่งกันบ่แม่นเด้ ก็บอกกันย้อนหักเนาะแม่น เออลังเทียบว่าให้ไรก็เบื้อใจเย็นหลายก็พูดนั่นพูดนี่พูด ไปในทางบ่ดี บอกคือเขียนกับมันใช่เด่นมันต้องมองในมุมบวกสิ มันยังแมนอ้าวอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะนะครับ
ค่ะ
เมื่อนี้ดีใจครับรถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองพี่น้องมีกันมีงานว่าจ้างได้เลยนะครับเจ้าภาพหลายๆเจ้าอยู่ในนี่ก็มีได้เพิ่นจ้างไปแล้วก็มี
จ้ะ
เนาะขอบคุณหลายๆครับศิลปินสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็อีกเวทีหนึ่งครับนั่นรถแห่กันที่ออก
เสดิร์ดแบน
อันนี้เป็นเวทีของสาวน้อยเสด็จแบนนะครับอีกหนึ่งเวทีเวทีหลักอีกก็มีอีกครับมือแรงนะครับพี่น้องอยากว่าการว่างานอยากจ้างการจ้างงานสาวน้อยวงไงติดแล้วรถแห่ติดแล้วมีอีกครับสาวน้อยเสด็จแบนครับว่าจ้างได้เลยนำโดยชมพู่เพชรบ้านแพงกำลังดังในติ๊กต็อกครับผลงานเพลงผัวป่ากำลังโลดได้ยินป่ะครับเพลงนี้ แม่นแล้วมูเจ้าสิป๋าผัวเนาะ
เอา
แม่นป๋าผัวหรือผัวป๋า ผัวปลากะงามโลดบ่ได้เป็นสูตรกะงามเลยเพิ่นว่าบ่ได้เงินเด้อซ้ำผัว
คนมันซัวๆถิ่มเฮาไป
หาไม่มันบ่ยากเอาซ้ำสากก็ได้ตัวพะนะ โอ้ยเพลงกำลังดังใน ติ๊กต็อก นะครับน้องชมพู่เสดิร์ดแบน นะครับขอบคุณพุ่นโอ้ยนั่นนะเอามามาเข้ามาอยู่ใกล้ๆปั๊มขึ้นเวทีไงเราสิบ่ได้เห็นนะครับ ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ นั่น พี่น้องทั้งกทมมาหลายจังหวัดมาจากประจวบสระบุรีราชบุรี กับโอปาเจลิลี่
โอ้ยแม่
นี่
แม่ลิลลี่กับแม่ซาซาก็มาด้วย
นี่ละเหตุผลมื่อนี้ท้องฟ้าสว่างเลยครับแม่แรงมากครับนี่
เดี๋ยวสูตรเพิ่นแม่
ฮะ
สูตรเพิ่นแม่บ่
ว้ายสุดเพิดนี่ละพอบนบานมาไว้นี่ครับ
โอ้
มาหานสาวน้อยบ่มีฝนแท้แน่นอนไปขอปูปูวัดโนนอมแก้วไปแล้วสองมือ ปิดวงมาหันขอเพิ่นมือเดียวฮอดหกทุ่มแม่ฝนมาเลยมาหัน ไปไหวเมื่อวานเลยไปขอเพิ่นขอกันทักสองมือเด้อหลวงพ่อพ่อหลวงพ่อใหญ่สนอกขอยี่สิบสามกับยี่สิบสี่บ่ให้มีฝนเด้อสนอก เป็นอย่างเวทีคือมาซาวันที่พี่น้องมันถือฝนเมื่อก่อนนี่ เออกับฝนตกตีห้าจนฮอดเจ็ดโมงเช้า ว่ามันน้ำสิท่วมโดมโอ้ปาดโอ้ยโอ้โอ้
ปานมะมานใบม่วงแต่เสาแต่แต่แต่ความแท้
ย จ้า ครับอันเอียงก่อนครับ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมีนาพอกันสาวน้อยเพชรบ้านแพง
พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า
วงไงเนาะ อยู่บ้านไหนครับโอรถแห่หน่อยหนึ่ง
ขอบคุณและสวัสดี
บ้านเราโพน้องโกเขานี่บอกเราโพน้องโกน่าเห็นบ่ นั่น